หลุดภาพตัวเป็นๆของ Lenovo Legion Y700 แท็บเล็ตเกมมิ่ง Android หน้าจอใหญ่ที่ 8.8 นิ้ว เทียบขนาดเท่ากับประมาณ iPad Mini 6 เลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆ ทางไอทีกันเป็นประจำแบบนี้ในทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆ ทางไอทีครับ แต่ก่อนไปรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนๆกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะ กดเลยกดเลย เอาละครับ มาที่ข่าวเช้าในข่าวแรกวันนี้นะครับ มาพูดถึงแท็บเล็ตเกมมิ่งระบบ Android อย่าง Lenovo Legion Y700 มีความน่าสนใจนะครับ และมีข่าวคราวหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน จากเมื่อช่วงก่อนปีใหม่นี้นะครับ Lenovo ได้มีการปล่อยภาพโปสเตอร์ดังกล่าวออกมาให้เราได้เห็นคร่าวๆแล้วแหละ ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับ Lenovo Legion Y700 หลุดตามออกมาอีกหนึ่งรุ่นแล้วนะครับ โดยคราวนี้เนี่ยเป็นภาพที่เปรียบเทียบขนาดกันระหว่าง Y700 ที่มีขนาดหน้าจอ 8.8 นิ้วกับ iPad 6 mini ที่มีขนาดหน้าจอ 8.3 นิ้วครับ จากโปสเตอร์จะเห็นได้ว่า Lenovo ได้มีการปล่อยออกมาคร่าวๆแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของสเปคบางส่วนด้วยสำหรับ Lenovo Legion Y700 จะมีขนาดหน้าจอ 8.8 นิ้วให้ความละเอียด Full HD Plus 2560 x 1600 รองรับ DCI P3 100% Refresh Rate สูงที่ 120 Hz และมี Touch Sampling Rate 240 Hz เพิ่มความไวในการตอบสนองต่อการสัมผัสบนหน้าจอได้เป็นอย่างดี แถมยังให้ลำโพงเสียงจาก JBL พร้อมกับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos อีกต่างหากด้วย ส่วนภาพหลุดล่าสุดนี้นะครับ ได้เปิดเผยมาจากตัวจริงเสียงจริงเลยว่าเป็นหน้าตาของเจ้า Legion Y700 ให้ดูกันจัดๆนะครับ ซึ่งจากภาพเนี่ยจะเป็นการเปรียบเทียบขนาดของ Y700 แล้วก็ iPad 6 mini นะที่เรานำมาฝากกันด้วยนะครับ โดยจะขึ้นประกอบกันด้วย เราเปรียบเทียบความหนาของตัวเครื่องนะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าตัว Y700 เนี่ยจะดูหนากว่า iPad mini 6 นิดนึง และยังเห็นว่ามีรูหูฟัง 3.5 มิลอยู่ที่บริเวณขอบเครื่องด้านบนอีกด้วยนะครับ ใครที่ใช้ใส่หูฟังเนี่ยก็รู้สึกว่าตอบโจทย์แหละ เพราะว่าอยากเสียบหูฟังได้ด้วยอ่ะ นอกจากนี้นะครับยังมีภาพหลุดของทาง Lenovo ได้ยืนยันถึงภาพของ ZUI นะครับที่ออกมาสำหรับการเล่นเกมระบบ Android โดยเฉพาะด้วยนะครับ ก็มีรูปแบบการเล่นเกมได้ง่ายขึ้นแหละ โดย UI ดังกล่าวตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาสำหรับแท็บเล็ตเกมมิ่งอย่าง Legion Y700 และมือถือเกมมิ่งกับ Legion Y90 นะครับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาคต่อของ Lenovo Legion Phone Duo 2 ขออภัยครับ Duel 2 แต่เปลี่ยนชื่อเป็นรุ่นใหม่นั่นเอง แม้ว่าตอนนี้เนี่ยทาง Lenovo ยังไม่ยอมปริปากรายละเอียดออกมานะครับ แต่เชื่อว่าเจ้าตัวแท็บเล็ตเกมมิ่งอย่าง Legion Y700 เนี่ยจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันภายในปีนี้เนี่ยแหละ แต่คาดการณ์ว่าไม่น่านานเกินรอนะครับ เจ้าตัว Legion Y700 ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับมือถือเกมมิ่งอีกหนึ่งรุ่น อย่างตัว Legion Y90 เนี่ยก็อาจจะเปิดตัวพร้อมกันหรือเปล่านะครับ ถือว่าตอบโจทย์เอาใจสายเกมมิ่งโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวชอบดีไซน์แล้วก็สเปคของตัวเครื่องค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะ 1 ขนาดเนี่ยไม่ใหญ่เกินไป 8 นิ้วกว่าๆพกพาง่าย แถมสเปคเนี่ยก็คงแรงไม่เบาเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจก็ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆในวีดีและคอนเทนต์เราต่อไปนะครับ กดช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย